ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ ช่อง Chai Som Channel นะครับก็วันนี้ ผมก็จะพาไป ดูเวฟร้อยของผมนะครับ ว่าแต่งแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ก่อนไปดูช่วย กดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตาม ให้พี่สมด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้มาอยู่ ที่ รถผมแล้วนะครับก็ไปดูกันเลยนะครับ ว่ารถผมแต่งอะไรไปบ้างครับ ดูกันเลยครับ วันนี้ก็ให้ดูกล่าวๆก่อนนะบอกกล่าวๆครับ ของ ของผม ใส่นอตอง ร้อยยี่สิบบาทนะครับเป็นกู นอตอุดกระจกนะครับ ตึงก็ กรอบนะครับเควมนะครับผมเปลี่ยนไม่หมดนะครับกรอบ ช่วงหน้าเปลี่ยนไม่หมด มาเลยจุดล้างนะครับ จุดปั๊มเป็นกล้องเวฟร้อยสิบไอนะครับ ก็มาเลยจุดล้างกัน เลย จุดล้างเป็น จุดปั๊มกล้องเวฟร้อยสิบไอ ไหลนอตต้องนะครับซ่อง นอตหยุดปั๊มซ่องตัว ตัวละสามสามสิบบาทนะครับนอตต้อง ตึงใจแกนรอตอง ตัวนี้โยตีราคาสามร้อยบาทครับตึง ไปกันต่อเลยครับตึงนอตต้อง สี่ตัวนะครับตีจาน นอตต้องสี่ตัว ขอบกล้องผมก็ได้ใจ กรอบกล้องโยโก้นะครับ โยโก้ตองซี่ตองอ่อน กรอบกว้างหนึ่ง หนึ่งจุด สี่ศูนย์นะครับ ไม่รู้ละเอียดไหมนะครับก็ต้องก็ไปด้วยนะครับตึงยางกล้องป้มยางหน้าก็ใจ เดี๋ยวผมมาได้ครับ เลยเดี๋ยวไปนะครับผมก็อยากกัน ต้องก็ไปที่นะครับ อย่างหน้าปกล้องผมก็ใจ หกสิบเก้าสิบครับ ก็เป็นยางกล้องลายอีเกิลวันนะครับ น็อตตอง ก่อนนี้ก็จุด อุด นอดจันก้อยนะครับ ก็ ผมก็ ซื้อสเตอร์มาแล้วนะครับแต่เอาผมได้ทำการเรียนนะครับ แต่ คลิปต่อไปผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ เปลี่ยนยางซีลสเตอร์นะครับกับยางซีลเกียร์ ก็ กดติดตามให้พี่ส้มด้วยนะครับ เพื่อชมคลิป จึง บางโซ่นะครับ เก็บล่าน้ำสองร้อยบาทผมซื้อ เกมดปึ๊ดนะครับสเตอร์ มดเก๊กๆนะครับ เดี๋ยวผมได้ทำการเปลี่ยนนะครับก็ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อมาแล้ว เดี๋ยวผมไปให้ดูนะครับรีวิว เซ็ตตอนเซ็ต ผมไปให้ดู ก็ฝากติดตามนะครับว่า ผีส้มจะแต่งอะไรไปไปบ้าง จะเพิ่มเติมอะไรไปมั้ง ก็กำลังใจ ยางเบอร์ หกสิบเก้าสิบนะครับเป็นลายอีเกิลวัน ด้วยนะครับ ก็ลายนอตตอง นอตตอง อันนี้ก็นอตตอง ก็อันนี้เป็นโจ๊กกล้องเวฟร้อยสิบไอ แต่นี่ต่อป้านะครับ เดี๋ยวผมตัดไอ้กว้างนะครับสตาร์ทไอ้กว้าง ถึงหลายน็อตตรงอันนี้ตัวละ ตัวละสี่สิบบาทกับน็อตเบอร์สิบสี่ แต่นี่ใช้บังโซ่ เออตัวเตี้ย ใส่ กันความร้อน ถึงหลายน็อตตรงสามตัว ก็ตอนนี้นะครับแล้วผม ก็ ผมจะแต่งอะไรก็ ฝากติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับ ตึง หลายน็อตตองน็อตตอง ก็ประมาณนี้นะครับก็ให้ให้ดูประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วผม ก็ เดี๋ยวผมมาให้ดู กล้องที่ผมซื้อไว้นะครับ นี่นะครับ ให้ตายไว้ได้ครับอยู่ข้างในกล่องแต่ว่าไม่ใจดุ้มนะครับ ก็เป็นกล้องแต่งรถกันครับ นะผมเปิดให้ดูนะครับ เป็น เป็นดำเบรกลังนะครับผมได้ซื้อมา ตัวนี้สี่ร้อยบาทนะครับผมซื้อมา นี่เตรียมเลยก่อน จะประจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ผม ต้องซื้อ อะไรก็ใหญ่ได้วะ เออไม่รู้ก็ใหญ่ ก็ซื้อมือลิง ซื้อมือลิงนะครับ ซื้อมือลิงแตงครับ <coughs> กับ ตียึดดำนะครับได้ไงตียึดดำยุงดำ ก็ประมาณนี้นะครับผมซื้อมา โอเคครับ ก็ไปดูซาเตอร์กันแล้วนะครับผมซื้อซาเตอร์กันครับเรียนซาเตอร์
เราควรไหนมา
เนี่ยจับกับซาเตอร์
เออ พระเจ้าก้อน
เดี๋ยว ผมเน้นใจเดิมๆก่อนนะครับช่วงนี้ นี่ผมได้เปลี่ยนเปลี่ยนสเตอร์ กล่องสั้นกล่องสั้น อ่า เป็นจุดสเตอร์ปลาปลาอาทิตย์นะครับยี่ห้อปลาซาปลาอาทิตย์ กล้องเตนะครับอันนี้ก็กล้องเต เป็นโซ่ ซี่สองเป็ดนะครับ ข้างหน้าสิบสิบสี่ควัน ข้างหลังสามสิบสี่นะครับของ ที่ผมจ่ายอยู่นะครับ เนี่ยก่อนตอนนี้นะครับก็ พี่ร่มจะแต่งอะไร ก็ควักติดตามมันด้วยครับ ก็ มาป้มสตาร์ทให้กว้างครับเสียงต่อ เว็บร้อยเอ็ด เดี๋ยว ตั้งกลองก่อนพี่น้อง เดี๋ยวตั้งกลองก่อน ก็โอเคครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้กว้างนะครับแต่ว่าโรตีเดียวติดมานะ ก็จะประมาณนี้นะครับเสียงต่อรถกล้องผมนะครับ เตรียมซื้อมาเปลี่ยนใหญ่แก้วคนเดียวนะครับก็ เสียงเดินเบานะครับ ลูกเดิมนะครับกล้องผมกล้องผม เครื่องลูกเดิม standard ก็โอเคครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ช่วยติดตามพี่ส้มด้วยนะครับว่า จะแต่งเพิ่มเติมอะไร บ้างนะครับ ก็ให้เพื่อนๆรอติดตามไปนะครับเว็บกันนี้จะ ว่าสุดแก่ไหนกันครับ เออก็ช่วยติดตามก็โอเคครับลาก่อนครับขอบคุณครับ